อีธานอีธานอีธานนี่ข้างบนอีธานไม่ต้องลงไปจอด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 ทิ้งทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลย
ใครเฝ้าศพคุณบ้างวะ
ไอ้ตอง
ถึงยังไงตอง
ถึงแล้ว
ขอไม่ขอว่ะเฮีย
S15 มี S15 ไป
ลองคนอื่นลองคนอื่นเอาคนอื่น
ลงไฟฟ้าแล้วพี่
แล้วหมอมาจุดเกิดเหตุ
เฮ้ยอีโวแดงอีโวแดงอยู่โรงไฟฟ้านะ อยู่เอ้ยอยู่สะพานศูนย์วิจัยอีโวแดงอ่ะ
มา
มันเข้าไปในศูนย์วิจัย
มันมาได้ไงวะมันมาได้ไงวะเรา
ทางเรือเนี่ยจอดอยู่
เห็นแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
สองคันเลยนะ ตามตัวแดงของใครอ่ะ
กูคุมข้างบนแน่
เหยียบไปไงอ่ะ
มาอุ้มมาตัวนี้
เจอนะ
มาหมอไม่พอ
ขึ้นอยู่มาดิ ขึ้นมาดิเนี่ยอยู่ขึ้นได้
ยูแดงอยู่หนึ่งคันข้างหน้านะไล่ชน
ผมไล่ไม่หนีแล้วมาได้ไงวะ
ไปเลยอุ้มมันไปเลย
ที่มาได้ไงอ่ะ
เฮียตำรวจเสือกห่อไม่ได้
ไปดูแล้วพี่
ไหนมันอยู่ไหน
กลับที่เดิมกลับไปที่เดิมไปที่เดิม
อีโวแดงนะมันอยู่นะตรงแทงน้ำอ่ะ
มันลาเฟอร์สีชมพูกับ S15 สีฟ้า
เฮียมันมาได้ไงวะเนาะ
มันขับตาม
ตัดละเฟยหน่อยตัดละหน่อย
มันเห็นมันชนกูอยู่มันชนกูอยู่แดง
ที่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหนพี่แม็ก
อยู่ตรงไอ้นี่ ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัย
มันเห็นเพื่อนมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
มาทางปั๊ม
เขาตรงศูนย์วิจัย
มาปั๊มได้ปะ
มันอุ้มเพื่อนไปแล้วเนี่ย
มันมาอุ้มเพื่อนได้ไงวะ